สวัสดีครับทุกคนเลยกับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map จำชื่อไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ขอโทษนะครับ ก็เหมือนเป็นการแบบถ่ายหนังนะครับ อ่ะ โอเค คนถ่ายแบบหนึ่งรูปก็ได้ประมาณห้าเหรียญ แต่เราแต่ว่าอันนี้มันสามสิบอะ เราต้องรอประมาณแบบ เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยล้าน <laughs> เฮ้ยเสร็จยัง เฮ้ย อีก อีกครั้งเดียว นี่ โอ้โห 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 สุดยอดมากเลย โอ้คือเพิ่มทีละยี่สิบ อันนี้ร้อยบาท อันนี้ร้อยบาทเหมือนกัน ทำไมมันแพงจังเลยเนี่ยแต่ละอัน อีก อีกอันเดียว อีกอันเดียว นี่มีไฟประกอบด้วย เพิ่มทีละสามสิบ ต้องรอประมาณ ก็คือถ้าเกิดแบบว่าถ่ายสามครั้งก็ได้เก้า โอเค ต้องรออีก อีกอันเดียว นี่ ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วได้ไฟมาอีกอันนึงนะครับ โอเค แล้วอันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ โอเคเอาร้อยห้าสิบ มันมีชาเขียวด้วย เดี๋ยวนะ ร้อยห้าสิบ รอร้อยห้าสิบกัน ร้อยสามสิบแล้ว อ่ะรอโอเค ใส่ มีชาเขียว มีชาเขียว สองอันนี้สองร้อยห้าสิบ สองร้อย อืม โอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะ สองร้อย โอเค นี่ ได้ ได้กองมาอีกอันนึง อันนี้ราคาสามร้อย อันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบ โอเค เข้าใจ แต่เราต้องรอตลอดเลยอ่ะ อืม โอเค สองร้อยเก้าสิบแล้วอันนี้ นี่อะไรเนี่ย ที่นั่ง <laughs> ไม่น่าใช่ โอ้จะบ้าเหรอ ที่นั่งบ้าอะไรไปแบบนี้ อันนี้ Robux Robux อีกแล้ว ระหว่างนั่งรอก็หลับรอตรงนี้เลย เฮ้ย อย่าเพิ่งหลับ ระหว่างรอเราไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลงได้เหรอ อ้าว น้ำปลอม หลอกดาวกันนี่หว่า อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว หกร้อยสิบบาท บาท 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 ซื้อทุกอย่าง ซื้อ ซื้อนี้ด้วย แต่ก็นี้ด้วย โห อันนี้อะไรเนี่ย ที่นั่งพักหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ราคาห้าร้อย โห คุยเท่อะ มาสู้กันใหม่ สู้กันใหม่ โอ้โห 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 สู้กันอย่างแบบเมามันเลย โอ้ ไม่มีใครยอมใคร โอ้โห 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 โอ้ อีกคนนึง อ๋อไม่ <laughs> อีกคนนึงถือไม้ นี่นะไลท์สี่ ราคาประมาณสี่ร้อยพอดีเลย ไฟนี่ก็ไม่มีอะไร นี่เพิ่มประมาณสี่สิบ ต้องรออีกเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย แต่สี่ร้อยแล้วนะว่ะ นี่ อันนี้ราคาหก อันนี้ราคาหกร้อย อ๋อ นี่ไง ถ้าถ่ายแล้วมันก็จะ นี่บทบาทเป็นคนถ่าย ถ่ายกันแบบ ตรงเนี้ย นี่ คือผมคิดว่าแบบสองคนนี้ก็นั่งอยู่แล้วก็แบบทะเลาะกันแล้วก็เอามาสู้กัน <laughs> เดา ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอเค เฮ้ย พันหก เงินตั้งพันหกเนี่ย ใครเนี่ย โอ้โห คนดู โอ้ ฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็ อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบ โอเค นี่มีไฟอีกอันนึง ราคาพันหนึ่ง โอ้โห แต่อันนี้ถ่ายด้วยอัตโนมัติ เพิ่มทีละเท่าไหร่ เพิ่มทีละหนึ่งร้อยแปดสิบห้า โอ้โห เยอะมาก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอเค อุ้ย ตกใจ อะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหน อันนี้ราคาพันสองร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด อืม เอ้ย ข้างหลังนั้น อันนี้ที่นี่เหมือนเป็นแบบสถานที่ถ่ายตำ ถ่ายตำ ถ่ายทำ ถ่ายตำอะไรหรอ มีท่อน้ำอะไรด้วยเนี่ย โอ้โห ราคาพันบาท สองร้อย โอ้โห ยิ่งแบบซื้ออะไรพวกนี้เยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับ อันนี้หลังคาหรือเปล่า ท่อน้ำอีกแล้วเหรอ ทำไมท่อน้ำมันเยอะจังเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ ถ่ายตรงนี้ นี่ แล้วมันก็จะเห็นชาเขียวตรงนั้น อันนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอ อันนี้สี่สิบห้า นี่ อู้ วิเท่ เท่มากเลย เนี่ย เท่าไหร่ เอ่อ ปึ๊บ โอเค ราคา ห้าร้อย โอ้โห ถูกมากเลย ห้าร้อย พันบาท โอเค ก็เหลือ แปดสิบ บาท เสร็จปุ๊บ ก็มีหลังคา พอมีหลังคาแล้วข้างหน้ามันเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เอ่อ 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 โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ติด ติดไม่ไหวเลย คือไม่รู้ว่าจะติดแบบนี้ไปทำไม โอเค อืม โอ้ใจ จะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน โอเค อ่ะ อันนี้สอง อันนี้ราคาสองพัน เอ้ยเดี๋ยวนะ ไปเอาด้านในก่อน เมื่อกี้ไปตั้งอันนั้น โอเค เพิ่มทีละประมาณสองร้อยหกสิบห้า ไหนดูรอบนอก นี่คือสถานที่เข้า ไม่รู้จะทำให้สวยไปทำไม ทั้งที่เป็นสถานที่ถ่ายทำ นี่ นี่ โอเค อันนี้ราคา สองพันห้าร้อย ถ่ายได้ โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไร อะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ใหญ่เป็นบ้าเลย โอ้โห โห อะไรเนี่ย นี่ราคาประมาณ สองพัน เซตหนึ่งพาร์ทคืออะไร โอ้ ทางเดิน ทางเดินมาตรงนี้ และตรงนี้ก็มีอีกอันนึง ก็ราคา สองพัน เหมือนกันเลยอ่ะ สามพัน คือหลับรอเลยได้ไหม เนี่ยใส่ชุดนอนอยู่ โอเค ห่มผ้านอนรอให้ถึง สองพัน ยังไม่นอน <laughs> โอ้โอ เค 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 อ่ะ สองพันสามร้อยละ คือเอียงหรือ อ๋อ เสาไฟ เสาไฟ นี่ราคา สามพันหรอ อืม อะไรเนี่ย ทำไมมันขยายขึ้น อันนี้ก็ทำยังทำแบบขมักเขม้น โอเค นี่ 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 นะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ทุกคนครับ รู้ไหม ข้างบ้านผมเนี่ย เปิดเพลงอยู่ <laughs> โอ้ แล้วจะบอกไปทำเพื่อ ข้างบ้านครับ หยุดเปิดเพลง โอ้ โอเค ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า โอ้ต้นไม้ บ๊ายบายครับ